รู้ศัพท์ AI ก่อนใครใน 10 วิ Generativeai คืออะไร เริ่มอ่ะ Generativeai เนี่ยคือ AI ประเภทหนึ่งนะครับที่หน้าที่ของมันคือเอาข้อมูลในอดีตที่สะสมไปแล้วเนี่ยมา generate ใหม่เป็นรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรข้อความภาพวิดีโอ หรืออะไรก็ตามอู้เลยไปนิดหนึ่งว่านะครับอ่ะมาขยายความดีๆ Generativeai เนี่ยเป็นหนึ่งใน AI หนึ่งแขนงนะครับที่ใช้ในการ generate ข้อมูลขึ้นมาใหม่จากข้อมูลในอดีตที่สะสมไปแล้ว ก็จะย้ำประโยคนี้อีกหลายครั้งเนาะหนึ่งในเทคนิคของการสร้าง Generativeai จะไปสำคัญกับอีกหนึ่งศัพท์ที่เรียกว่า LLM หรือ Large Language Model นะครับ Large Language คือหนึ่งในกระบวนการของการสร้าง Generativeai หน้าที่ของมันคือ generate ข้อมูลใหม่ เช่น สมมติว่าคุณ prompt อะไรบางอย่างเข้าไป สิ่งที่น้องทำน้องก็จะ generate text ออกมาให้คุณเป็นพืชนี่คือ generate text นะครับ แต่ถ้าคุณไปใช้ Midjourney คุณ prompt เข้าไปปุ๊บ มันจะ generate ออกมาเป็น pixel รูปออกมาเป็นข้อมูลใหม่ที่ออกมาเป็นรูปภาพ สมมติคุณสั่งเข้าไปใน AI ที่ชื่อ Suno มันก็จะเป็น generate เสียงเพลงgenerate voice ต่างๆ ก็เลยเรียกประเภท AI อย่างเงี้ยว่า generativeai นั่นเอง ซึ่งเป็น AI แขนงหนึ่งที่เพิ่งจะสมบูรณ์ในช่วงนี้ แต่จริงๆ แล้วอ่ะเขาวิจัยกันมาตั้งแต่ 8-9 ปีที่แล้วแล้วนั่นเองครับ